เรามอบงานพิมพ์สวยสุดเพื่อคุณลูกค้าที่เรารักค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธมนวรพันธ์ยงวงศ์พัฒนานะคะ ชื่อเล่นชื่อนุ้ย เป็น Marketing Director อยู่บริษัท bookandbox dot com ค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ ตอนแรกอะค่ะ Bookandbox ค่ะ ดำเนินกิจการมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะคะ เราเริ่มจากการผลิตหนังสือก่อน แล้วก็ตามมาด้วยใบปลิว แผ่นพับ โบรชัวร์นะคะ แต่ด้วยมาตอนหลังเนี่ยค่ะ ทางโรงพิมพ์นะคะ ก็ได้เปิดตัว เอ่อ เป็น ดับเบิลยู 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 บุ๊คแอนด์บ็อกซ์ ดอท คอม นะคะ ก็ได้มาเน้นผลิตงานกล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีกล่องมาผลิตกับเรามากมายหลายสินค้าเลยนะคะ อาทิเช่นกล่องพวกครีมอาหารเสริม หรือก็กล่องอาหารเป็นต้นนะคะ ค่ะ เพราะบริษัทเรานะคะ มั่นใจมากเลยนะคะ และรับประกันด้วยนะคะ ว่าบริษัทของเราเนี่ยมีคุณภาพงานพิมพ์ที่ดีที่สุด ราคาถูกที่สุด เพราะว่าเราเป็นโรงงานผู้ผลิตเองนะคะ ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนทำให้เราสามารถควบคุมวัตถุดิบต่างๆได้ ทำให้ลูกค้าได้รับงานที่ดีที่สุดกลับไป พร้อมราคาที่ดีที่สุดเสมอเลยค่ะ เราต้องการเป็นโรงพิมพ์ออนไลน์อันดับต้นๆของเมืองไทยนะคะ แล้วก็มอบงานพิมพ์คุณภาพให้สมกับว่าเราเป็น Bookandbox สิ่งพิมพ์ส่งความสุขนะคะ พร้อมทั้งเติบโตและเคียงข้างไปกับธุรกิจของคุณลูกค้าค่ะ